เชดนี่คือสุดยอดสถาปัตยกรรม เธอดูฉันใช้งบไปเพียง 80% ของ 10,000 เธอคิดว่าสะพานเนี่ยรถมันจะผ่านได้ไหม แต่ฉันว่าไม่ได้นะ
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
โอ้ไม่นะ เจ้ารถคันนั้นมันหนักเกินไป ทีนี้ก็ลองหาอะไรมา support เลือกไม้ด้านซ้ายล่างสิ แล้วกดตรงนี้ กดตรงนี้ซะ แล้วก็กดที่เริ่มใหม่ สามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นแล้ว ทีนี้นายก็ไปเลเวลต่อไปได้ละ ต่อไปเป็นรถตู้ ซึ่งน่าจะหนักชิบหายเลย ทีนี้ก็สร้างถนน บอบ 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 โอเคครับ แล้วก็เลือกที่ไม้ ว้าว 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 looking good ท้าทายจิตวิญญาณในวิศวกรตัวคุณ ฉันไม่ใช่วิศวกรซะด้วยสิ มันตกนะ ไม่ใช่ความผิดฉันซะหน่อย เอาล่ะ บางทีเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งของสะพาน โดยการกดชิปแล้วก็คลิกเพื่อ match outline ใหม่ โอ้ไม่นะ เราใช้เงินเกินงบไป เราสร้างสะพานไป 3,270 ดอลลาร์ แต่จริงๆแล้วเรามีงบแค่ 3,200 มันดีกว่าเสากินรีนะ เสากินรีที่อะไรไม่รู้ต้นละล้านบาว งบดูแบบกองแกงมากเลยต้นละล้านนี่คือเสาไฟกูสามารถติดสมาร์ททีวี มีกล้องวงจรปิดแถมร่มกันฝน โซล่าเซลล์ สายชาร์จมือถือให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา หรืออาจจะมีปุ่มเรียกตำรวจ แต่เขาสร้างเสาไฟกินรีวะ เพื่ออะไรวะ ไปถามวิศวกรคนที่สร้างเจ้าที เอ๊ะ stream ฉันบินอย่างนั้นเหรอ ฉันพูดเยอะเกินไป ฉันไม่เห็นคอมเมนต์มันไหลแล้วนะ โทษทีนะ ทุกคน ลาก่อนนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เอาล่ะช่างมันนะครับเรื่องนั้น ตอนนี้นายสร้างสะพานเสร็จแล้วก็จริงนะ แต่ว่านายใช้เงินเกิน ฉะนั้นสิ่งที่นายจะต้องเรียนรู้ก็คือดีไซน์ใหม่ซะ เฮ้ย แค่นี้หลักการมันต่างกันเพียงแค่นี้มันก็ทำให้น้ำหนักได้มากขึ้นกว่าเดิมขนาดนี้เลยเหรอ น่าสะจอรอหันยิ่งนัก
ว้าว สุดยอดไปเลยครับ
โอเค ทีนี้นายก็ตั้งถนนซะ ตั้งถนนก่อน อ่ะ โอเค ลากเพื่อ copy แล้วก็กด C อ๋อ กด F เพื่อ flip ว่ะ เยโด
Wow!
เฮ้ย เยี่ยมเลย สะพานทั้งสองอันมัน support กันด้วยนะ เจ๋งเป้ง คนคิดเกมนี้มันสุดยอดเลยว่ะ ตอนนี้คุณต้องเลือกเคเบิลเหล็กนะครับ อันนี้เป็นเชือก เชือกเราก็ต้องมาแขวนไว้กับเคเบิลนั่นเอง ว้าว Looking good มันดีนะเนี่ย อ๋อ คือการที่เราเลือกวัสดุตามที่เราต้องใช้เนี่ย เพื่อว่าเราจะได้ไม่สร้างสะพานที่มัน overprice นะคะ ก็คือแบบเกินราคา
Okay.
กลายเป็นว่า เราต้องเล่นกับงบประมาณที่มีด้วยนะครับ เอาละตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องสร้างสะพานเพื่อ สามารถเปิดทางให้เรือเดินผ่านได้ มันอาจจะมีรอยแยกอยู่ตรงกลางสะพานของเรา เพื่อให้เรือเดินผ่านนั่นเอง โอเค ให้กดที่วัสดุไม้ซะ แล้วก็สร้างส่วนนี้ นี้ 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 อ่ะ กลับไปตรงนี้ใหม่ก่อน นี่ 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 ก็สร้าง ไฮดรอลิก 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 ตรงนี้กับตรงนี้ อ่าฮะ เดี๋ยวมันคลิกเพื่อทำให้มันสามารถขยับได้นะครับ ก็คือเหมือนใส่พวกน็อตลงไป ซูมลงไปซะ เค เกมมันละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้คือมันการ เลือกตัวรับน้ำหนักเหรอ ใช่ไหม อยากจะรู้จริงๆ อ่ะ โอเค เท่สัตว์อ่ะ มันไม่ได้แยกสะพานนะ แต่มันคือการยกสะพาน ทีนี้นายไม่ต้องสร้างสะพานละ นายสร้างแรมกระโดดซะ ได้เลย แล้วก็ไม้ มีงบให้แค่นี้นะครับ มีงบให้แค่นี้ก็เลยสร้างเป็นแรมกระโดดซะแม่งเลย ผ่านไม่ผ่านก็เรื่องของมึง ตาย เชือก What เชือกโยงข้างล่างมันจะช่วยดึงลงมาสิ เอาเชือกวางข้างล่างทำไม ไม่เข้าใจ
มีใครมาทำนี้ให้ดูไอ้เหี้ยทำเพื่ออะไร
อ๋อ ถ้านายอยากทำยกเลิกการกระทำสุดท้ายนายแค่กด Z ทีนึง มันสอนนะครับ สอนอันดู นี่ไงคือการยกสะพานนี่แหละ กูก็งงว่ามันไปทำตรงนั้นทำไมวะ มันสอนเราเฉยๆ เกมนี้จะอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ บอกเลย มีงบในการสร้างสะพานทั้งหมด 7,000
Okay.
เป็นถนนและไม้ อันนี้คือจอยคิดแบบคนที่ไม่มีหัวคิดด้าน วิศวะเลย ขอลองดูหน่อยมา <laughs> ดูก็รู้นะคะว่าไม่ใช่ Try again หรือว่าเราจะต้องทำอย่างนี้ยังไงล่ะ ในเมื่อมันแข็งแรงไม่พอ นายก็เอาไม้ไปอีกสิ เอาไปซะ
<laughs> No, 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 no.
อ่ะ ลองดูหน่อย แข็งแรงและทนทาน บางครั้งเจ้าก็สงสัยนะ ว่าทำไมเขาถึงสร้างถนนให้มันโค้งๆน่ะ ฉันเคยสงสัยมานานแล้วทำไมสะพานต้องโค้งขึ้น ฉะนั้นวันนี้ฉันจะแก้ความสงสัยของตัวเองซะด้วยการสร้างมันซะเลย องศามันควรจะสมมาตรกันสินะ โอเค
Yes.
โค้ง แล้วก็ไม่ โอเค เจ้าเคยสงสัยมานานแล้ว ฉะนั้นเจ้าก็เลยลอง เจ้าว่ามันน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะ นี่คือไม้ที่สูงที่สุดของฉัน Looking good นี่อย่างนี้ เชดนี่คือสุดยอดสถาปัตยกรรม เธอดูฉันใช้งบไปเพียง 80% ของ 10,000 เธอคิดว่าสะพานเนี่ยรถมันจะผ่านได้ไหม แต่ฉันว่าไม่ได้นะ
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
อ่ะลงไปซะ สะพานตรงๆน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วล่ะ แม่ ป่าเอ้ย ยังไม่ถึงอันนี้ยังเหรอ I have no choice นะแมน ตามแบบเดิมไปแล้วกันนะ Oh what the fuck เอามันยังไม่เพียงพออย่างนั้นเหรอ
รักคงยังไม่พอ
งั้นต้องการอะไรจากฉันอีก เอาไม้ไปเพิ่มสิ นี่แหละ โอ้ that's all ไม่นะ ก็ทำให้ฉันสามารถ ผ่านไปได้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ